แบบตั้งใจทำจริงๆ หลายๆคนก็ถามมาเยอะว่าดูแลรูปร่างยังไงทำไมถึงแบบลดมาได้ขนาดนี้ นุ้ยก็ได้มีการสรรหาวิธีนะ หลากหลายวิธีค่ะ ตัวช่วยที่นุ้ยเนี่ยลองมากว่า 6 เดือนเลยคุณผู้ชมค่ะ ลองเองจริงๆนะ ผลิตภัณฑ์ของนุ้ยนะคะ ชื่อว่า Perpeach นะคะ ช่วยในการที่จะ burn จะบล็อก สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดเป็นการรวมไฟเบอร์นะคะ ที่อยู่ใน 1 ซองเนี่ยมีมากถึง 8,000 มิลลิกรัม อันนี้คือ เอสชัวร์ ช่วยควบคุมความหิวนะ กับตัวนี้ Perpeach ค่ะ ที่เป็นไฟเบอร์นะคะ ทานแทนมื้อเย็น หรือว่ากินก่อนมื้อเย็นนะคะ เพื่อช่วยบล็อก ช่วย burn แล้วก็ช่วยดีท็อกซ์มันทำให้ชีวิตนุ้ยอะเปลี่ยนแปลงจริงๆ จุดที่นุ้ยตั้งไว้อะแล้วเราไปถึงอะแล้วเราอยากให้ทุกคนอะ ได้ไปถึงเหมือนกัน กับตัวช่วยที่เราตั้งใจทำอะเรามั่นใจอะ